มาอัปเดตแอป ยูพิค กันเอา Copy Link นะคะ เสร็จแล้วเอาไปวางที่ Chrome นะคะ Google Chrome เสร็จแล้วให้ไปหน้าแรกของGoogle Chrome นะคะ เสร็จแล้วก็เราก็วางลิงก์ค่ะ วางลิงก์ที่เรา Copy มาเมื่อกี้ค่ะ วางนะคะ มันจะมีข้อความอะไรติดมาด้วยลบทิ้งก่อนให้มันเหลือแต่ลิงก์นะคะ ลบทิ้งเลยค่ะ อันนี้คือหัวเว่ย nova 2i นะคะ ใครใช้ Android หัวเว่ยอยู่ ก็ลองทำตามได้นะคะเสร็จแล้วกดไป มันก็จะขึ้นมาให้เราดาวน์โหลด เรากดดาวน์โหลดสีเขียวๆนะคะ กดตกลงค่ะ กดตกลงนะคะ รอดาวน์โหลดนะคะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วกดเปิดค่ะ กดเปิดแล้วกดติดตั้งเลยค่ะ มันเตือนแบบว่าแอปนี้อันตรายหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ กดติดตั้งต่อไปนะคะ อย่ากดตกลงนะ ให้กดติดตั้งต่อไป เพราะถ้ากดตกลงคือมันจะดาวน์โหลดไม่สำเร็จนะคะ มันถามว่าเราจะติดตั้งแอปนี้ต่อไปหรือไม่ เปิดค่ะ เปิดแอปขึ้นมานะคะ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ให้เราปัด ไปทางซ้ายมือนะคะ ปัดให้สุดเลยแล้ว Enter youpik ค่ะ ใครที่ลงทะเบียนด้วยเฟซก็เข้าด้วยเฟซ ใครลงทะเบียนด้วยไลน์ก็เข้าด้วยไลน์ ใครลงทะเบียนด้วยเบอร์โทรศัพท์ก็ใส่ลงทะเบียนด้วยเบอร์โทรศัพท์นะคะ ใครเข้าแอปด้วยช่องทางไหน ให้เข้าแอปด้วยช่องทางนั้นนะคะทุกคน จำได้หรือเปล่านะคะ จำกันได้ไหม เพราะถ้าคุณเคยเข้าด้วยเฟซแล้วมาเข้าด้วยไลน์หรือเบอร์โทร รหัสของคุณก็จะหายไปนะ เพราะฉะนั้นจำดีๆนะคะว่าเราเข้าด้วยเฟซหรือด้วยไลน์หรือด้วยเบอร์โทรศัพท์นะคะ นี่คือหน้าตาใหม่ของแอปเราค่ะ
ลองทำดูนะคะ